เอาเอาชูชีพมาให้หน่อยพี่นี้
นลินนลินน้องต้องใส่ชูชีพสีเขียวลูก
และอย่าเราเราสีชมพูไงเธอ
รู้แล้ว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 
นาลีให้น้องผมแป๊บนึงน้องน้องแห้งแล้วตัวแห้งแล้ว
นลินไปเล่นเร็ว
มามาก่อน
อิงนี่ไงชูชีพพี่นิดเอาให้แล้วลูก
อยากพี่นิดอะไร นี่เรียนโยนใส่
ไม่ใช่ลูก
พี่ยังไม่เคยโยน
อิง นาราไม่ไหวต้องบอกนะลูก
ขอพี่ก่อนเพราะว่าพี่ไม่เคยโยน เริ่มยังเริ่มยัง เล่นเล่นเล่น โยนไหม
<laughs> ให้น้องยืมก่อนนะลินไป แม่ซื้อผืนใหม่ให้ไป
ได้แล้ว
เออไปเอาให้น้องยืมก่อน หนูเอาลายใหม่โอเคไหม ไปให้น้องยืมไป
ยืมก็ยืมไป
บอกน้องห่มไป
ขอไป
เขาให้ยืมแล้วพี่เนพี่นลินให้ยืมแล้ว ทำดีๆลูก ระวัง <laughs> อิงอย่าลืมตัวนะกระโดดลงไปในน้ำไม่ได้นะไม่มีชูชีพอ่ะ
นี่อิงแลนด์ให้นารินโยน นารินมาโยนแล้ว นาให้